จำเรียบสูไม่เอาบอมโปรน ที่เซม สวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทย เป็นอย่างไรวันนี้เมื่อตอนเย็นเวลาประมาณ สิบหกนาฬิกาสี่โมงเย็น ท่านสมเด็จฮุนเซน ผู้นำจิตวิญญาณของชาวกัมพูชา ได้ออกมาโพสต์เฟซบุ๊กว่า จะแชร์ ความชั่ว ความเลว ความระยำ ความอัปรีย์ซีกบ้านของ นายทักษิณ นะ แล้วบอกว่าตอนนี้กูไม่กลัวมึงแล้ว มึงจะเป็นญาติเป็นดองกู เด็กน้อยมันเอากันซีกันยังไง แต่กูแค้นมากเลย ที่ ลูกสาวมึงอ่ะไม่ยอมปฏิบัติตามคำสั่งของกู แล้วก็ให้ทหารมามีอำนาจเหนือรัฐบาล นะฮุนเซนไม่ชอบ เพราะฉะนั้น เพราะฉะนั้นก็แชร์ลูกมันแล้ว นะ ก็ลองแชร์พ่อมันดิ พ่อกับลูกมันก็เร็วพ่อกันเลย นะ นี่ฮุนเซนว่านะไม่ใช่ผมว่านะ ฮุนเซนนี่เขาแถลงการต่อหน้าประชาชนเลย ว่าไอ้ทักษิณนะ มันพูดอะไรกับฮุนเซนบ้าง เออมันพูดเยอะนะ มันพูด ว่าอยากเปลี่ยนประเทศไทยเป็นการปกครอง ระบบนู้นระบบนี้ระบบประธานาธิบดีอะไรนะ แล้วก็ พูดหมิ่นสถาบันด้วยนะ หมิ่นสถาบันพระมหากษัตริย์ไทย ให้ฮุนเซนฟัง ฮุนเซนอัดเทปไปหมดเลย มันโง่ไงมันไม่รู้ว่าไอ้ฮุนเซน จอมอัดเทปอ่ะ เป็นไง ปรากฏว่า ตอนนี้ ประชาชนคนไทยเชื่อฮุนเซน โอ้พากันบอกว่าเปิดเลยเปิดเลยเอาเลยเอาเลยเปิด เชื่อฮุนเซน แล้วก็พร้อมที่จะ ร่วมกับฮุนเซน ยึดประเทศไทยล่ะ นี่ คนไทยมันเป็นอย่างนี้แหละเป็นพวกหอยลอยตามครา เขาว่าอย่างไงก็ไปอย่างนั้นนะ ฮุนเซนว่าอย่างนี้ก็เชื่อฮุนเซน ฮุนเซนว่าอย่างนั้นก็เชื่อฮุนเซนไปทางโน้นไปเลยไม่มีจุดยืนจุดอะไรเลยคนไทย แย่มากนะ นะ พรุ่งนี้เวลาไม่บอกแต่พรุ่งนี้วันที่ยี่สิบเจ็ด ท่านฮุนเซนจะโพสต์ เฟซบุ๊กเป็นข่าวสำคัญ เป็นของขวัญให้ประชาชนคนไทย ว่าไอ้ทักษิณพอนายกอุ๊งอิ๊ง มันเป็นคนอย่างไร มันไปพูดอะไรให้ฮุนเซนฟัง อ่าเกี่ยวกับสถาบันพระมหากษัตริย์ของประเทศไทย เกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงตัวนายกรัฐมนตรี หรือว่า มันจะเป็น ประธานาธิบดีเอง ตัวเองมันก็แทบจะไม่รอดนะมันเพิ่งมีข่าวมันป่วย เป็นเส้นเอ็นเปื่อยยุย มีข่าวไปนอนรักษาโรงพยาบาลตำรวจนะ นอนอยู่ชั้นสิบสี่โดนสอบสวนนะ เพราะมันไม่ได้นอนจริงไง เออมันนอนทิพย์นอนล็อก เออตอนนี้เขากำลังสอบมันอยู่ คือตอนนี้รัฐบาล องค์อิงนะเจอนักเลยเจอทั้งเรื่องคลิปฮุนเซน เจอไอ้ทั้งนิศาลรัฐธรรมนูญเขาจะไอ้ พิจารณาให้หยุดปฏิบัติหน้าที่ นะ แต่คดีพ่อมันคดีลูกมันมันเยอะแยะไปหมดเลยนะ อีพวกท่านนี่ ประเทศท่านนี่ทำไมกระจอกแท้ สู้เขมรไม่ได้ ฮุนเซนพูดทีเดียวกระเทือนทั้งประเทศเลย คนไทยนี่อึ้งเลยอยากให้ฮุนเซนพูด พูดแต่คืนนี้เลย แต่ว่าพรุ่งนี้คอยฟังพระท่านสมเด็จฮุนเซน นะก็จะพูด ว่าไอ้ทักษิณมันไปพูดนินทา ใส่ร้ายประเทศของมันเอง ใส่ร้ายสถาบันกษัตริย์ ไทยว่ายังไง พรุ่งนี้ฮุนเซน จะเปิดเผยให้หมดเลยนะ แล้วคอยดูว่าคนไทยก็จะไม่เชื่อฮุนเซน ลูกพี่ของผมนะ โอ้เพื่ออาจจะได้เป็นนายกรัฐมนตรีแทนอุ้งอิงด้วยนะ ตามแผนเรานะ โอ้ ควบสองประเทศเลยฮุนเซนเป็น ประธานาธิบดีกัมพูชาแล้วก็ไปเป็นนายกรัฐมนตรี ของ ประเทศไทยด้วยประเทศไทยจึงจะก้าวพ้น ไอ้วิกฤตไอ้สะบักสะบอมนี่นะ โอ้ทำไมพวกคนไทยนี่โง่มากเลย โง่ทั้งรัฐบาลโง่ทั้งประชาชนเลย มีแต่ฮุนเซนพลเอกเตี้ยนี่ฉลาดอยู่คนเดียว พรุ่งนี้คอยฟังนะ ฮุนเซนจะแฉ รากไส้ กี่คดกี่คด ของทักษิณให้พี่น้องชาวไทยฟัง หรือไอ้เรื่องประเภทนี้มันสู้เขมรไม่ได้ คิดว่าตัวเองมีเหลี่ยม นี่มีเหลี่ยม ไอ้ทักษิณเนี่ยมันคิดว่าตัวเองมีเหลี่ยม เจอเหลี่ยมลูกพี่กูฮุนเซน เยอะกว่า มาเฟื่อง เห็นมาเฟื่องไหม ตกท้ายไหนก็เหลี่ยมขึ้นเหลี่ยมขึ้นนะ <laughs> โอ้ยสมน้ำหน้าสมน้ำหน้าคนไทย กระจอกสมน้ำหน้าแท้ อือ โง่